สวัสดีครับผมเจนเด็กส่งแกงนะครับวันนี้มีข่าวมาอัปเดตกันคือช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยมันมีพี่คนหนึ่งเว้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการยืนยันตัวตนใช่ป่ะการสแกนหน้าลักษณะนี้ใช่ป่ะก็จะมีโพสต์ของพี่คนหนึ่งครับผมต้องขออนุญาตพี่ด้วยนะขออนุญาตพี่เขาด้วยครับตอนที่พี่เขาโพสต์มาเนี่ยผมแคปหน้าจอแล้วแคปหน้าจอไว้เพื่อจะสอบถามข้อมูลนะแต่ว่าตอนนี้เลื่อนหาข้อมูลของพี่เขาไม่เจอแล้วนะครับไม่รู้ว่าโพสต์ในกลุ่มไหนจำไม่ได้แต่ว่าแคปหน้าจอไว้นะเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเล่าคร่าวๆก็คือพอพี่เขาเนี่ยถูกสแกนหน้าเขาก็ทำตาม process ทุกอย่างนะทำตามข้อมูลทุกอย่างที่เขาต้องการนะทั้งสแกนหน้าบัตรประชาชนอะไรพวกเนี้ยและทีนี้เว้ยการสแกนหน้าเนี่ยพอสแกนเสร็จผ่านไปประมาณสัก1สัปดาห์หรือ1เดือนนะเขาถูกระงับสัญญาณเว้ยในลักษณะนี้ ก็คือการยืนยันตัวตนไม่เป็นไปตามเงื่อนไขทีนี้เนี่ยเขาก็งงเว้ยเฮ้ยทำไมถึงถูกระงับสัญญาณก็เลยได้ทำการสอบถามไปที่ CS ก็บอกว่าการยืนยันตัวตนเนี่ยไม่เป็นตามเงื่อนไข แล้วทีนี้เพื่อนๆลองดูนะครับว่าเนี่ย พี่เขาหน้าตาแบบนี้เว้ย บัตรประชาชนเลขบัตรอะไรก็คือเขานั่นแหละแต่ว่าปัญหาที่เขาโดนเว้ยคืออะไรรู้ปะเขาผอมลงเว้ย ผอมลงแล้วหน้าเขาเดฟแล้วเขาก็นะไปตัดผมสั้นเว้ยแล้วก็ใส่แว่น สแกนหน้ายืนยันตัวตนทำให้ คนที่ตรวจสอบอะมองพี่เขาว่าเป็นอีกคนนึงผมแม่งโคตรรั่วเลย อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยงงมากเลยอะไรครับเนี่ย คือเนี่ยตอนเนี้ยตอนถ่ายบัตรกูหน้าแบบนี้เว้ยแต่ว่าถ้าสมแล้วกูไปออกกำลังกายลดความอ้วนเว้ยทำให้หน้ากูเดฟ แล้วกูถ่ายรูปยืนยันตัวตนไม่เหมือนกับบัตรประชาชน ไอ้เหี้ยกูโดนแบนว่ะ อีหยังวะ มาก แปลกว่ะ เอ้ยอย่างงี้ก็มีด้วยเหรอวะงงมากเลยพอพี่เขาหน้าไม่เหมือนเดิมด้วยหน้าไม่เหมือนเดิมไปสแกนหน้า แล้วแบบว่ายืนยันตัวตนไม่เหมือนเดิมหน้าไม่เหมือนเดิมไปถ่ายรูปปุ๊บพอโดนแบนเนี่ยเขาก็ทำการยื่นอุทธรณ์นะ ยื่นอุทธรณ์ผ่านแอปพลิเคชันที่เขามีลิงก์แบบฟอร์มการยื่นอุทธรณ์ใช่ปะ แล้วเขาก็พยายามที่จะโพสต์ในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นว่าเขาถูกระงับสัญญาณแบบว่ามีพวก CS หรือว่าฝ่ายดูแลคนขับเนี่ย พยายามพูดบอกนะครับว่าลองยื่นอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์พอสุดท้ายเขายื่นอุทธรณ์ปุ๊บเป็นไงครับ ไม่เปิดระบบไม่ผ่านจ้าแปลกมากแปลกงงมากๆ กูยิ่งวิ่งงานยิ่งแบบว่าอีหยังวะงงมากอะไรวะก็ผมแนะนำมาเพื่อนๆสมัครไว้ทุกแอปเลยดีกว่า วิ่งหลายๆแอปไม่ก็ได้อะถ้าเราอยู่ในอาชีพเนี้ยทำให้เรามีตัวเลือกเยอะเว้ยตอนนี้ผมสมัคร Grab เพิ่มแล้วผมสมัคร Air Asia Food อยู่ฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะวิ่งทั้ง Line Man Robinhood Shopee แล้วก็ตอนนี้ยืมโทรศัพท์แฟนที่ไม่ได้รูทวิ่ง Grab แล้วเดี๋ยวก็จะเพิ่ม Asia Food อีกแอปหนึ่งเป็น5แอปเลย ไม่ไหวเว้ยลองเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่ามันเราควรจะฝากชีวิตไว้ กับแอปแบบนี้จริงๆเหรอวะ ฝากไว้ให้คิดแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าก็จะวิ่งงานแล้วเพราะว่า กักตัวครบแล้วนะครบ5วันละโอ้เสียงแหบเลยกู พอกักตัวปุ๊บเสียงแหบเลยสัตว์ไอแอะแอะแอะจะตายห่าแล้วโอเค ก็คลิปนี้ ได้ข้อคิดมีความรู้ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ